สวัสดีครับผมผมบุญ Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวพระเครื่องให้ทุกๆคนได้รับชมนะครับผม หลวงปู่ศูนย์จันทวัณโณ วาจาสิทธิ์นะครับ รุ่นมหาโชคลาภเฮงเฮงรวยรวยวัดป่าอิสระธรรมตำบล ว่าใหญ่อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะครับผม เนื้อนี่ครับเนื้อว่านนะครับผมเนื้อว่าน ให้ชม หลวงปู่นะครับผมให้หลวงปู่ ครับผมรับชมกันทุกคนนะครับ ครับผมด้านหน้า ด้านหน้าของหลวงปู่นะครับผม เช่ามาจากวัดครับนี่ เห็นไหมครับผม กล้อง นี่ครับให้รับชมกันนะครับผม นี่ ครับบาท เนื้อว่านนะครับผม ด้านหน้าของหลวงปู่ เห็นไหมครับ เนื้อว่าน เช่ามาจากวัดทั้งนั้นนะครับผม ด้านด้านหลังเห็นไหมครับ ให้ทุกท่านได้รับชม ครับ ครับผม ครับสวัสดี ทุกๆคนนะครับที่รับชม